ท่านนิ่งเลยนะ
ท่านเข้ามานั่งคุยกันในบ้านก่อน
ชวนขึ้นบ้านก็ไม่ไปนะ
อะไรนะ ทำไมอ่ะ
มีคนจะเข้ามาหาเอง สาวสวยงาม จะมอบสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง เองรับไว้ไหม
ท่านมีลูกสาวไหมอ่ะท่านเอาลูกสาวมาให้ผมดีกว่า
ข้ายังไม่มีเมียเลยแต่ข้าตายไปแล้วสิ้นเดือน เองเจอเนื้อคู่ไหม
ข้างหน้าเนี่ยเหมือนว่า จะมีรูปงูแล้วก็มีคนนั่งสมาธินะ ไม่ใช่คนนั่งสมาธิแบบมันเป็นคนทำอย่างเงี้ยพี่ นี่ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเคยได้นะจะเป็นเมืองด้วยนะพี่แล้วก็จะมียานล้อมรอบนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมสายลม Palui นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านน้องฮันนะ
ครับ
มาเที่ยวบ้านน้องฮันนะครับ แต่อยู่ๆก็มีอะไรนะ
เหมือนว่ามี หมอดูจากเมืองลับแลพี่มาหาผมถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมพี่จำได้ไหมที่ผมลงคลิปไปหาหมอดูท่านเจ้าเมืองลับแลผมเนี่ยบังเอิญไปเจอเขานะครับแล้วก็เขาบอกว่าผมจะมีแฟนเร็วๆนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะพี่ก็ผมก็ต้องกราบขออภัยพี่คลิปนั้นด้วยนะครับผมที่ ผมลำปามนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับพี่ ก็ผมเองก็ติดเล่นนะครับผมคลิปนั้นนะครับ ตอนนี้นะหมอดูเนี่ยก็ได้มาอยู่หน้าบ้านผมละ ไม่รู้ว่าท่านมาทำอะไรนะครับพี่ไม่รู้ว่าท่านโกรธหรือเปล่าที่ผมไปอะไรกับท่านคลิปที่แล้วนะครับผม
ไม่รู้ว่าท่านจะมาบอกอะไรเราหรือเปล่านะ
ครับผม
อยู่ดีๆท่านก็โผล่ออกมาผมก็ตกใจเหมือนกันนะแล้ว
ใช่
เราก็เลยถือโอกาส
ถ่ายเลย
ถ่ายให้พี่ๆได้เห็นกันดีกว่า
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆก็ได้อีกคลิปหนึ่งนะ
ได้ครับใช่ครับผม
เราก็เลยถือโอกาสถ่ายเลยดีกว่า
ใช่
ดีกว่าเราไป พูดคุยโดยที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
ใช่ครับผม
พี่ๆก็จะไม่รับรู้นะว่าเราคุยอะไรกันว่าเราได้อะไรมานะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปดีกว่า
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะ
ครับผมไป
เดี๋ยวท่านหมอดูจะรอเราทั้งสองคนนานนะ
นาน ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปของเราทั้งสองคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
Subscribe กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ
ครับ
และถ้าอยาก สนับสนุนค่าเดินทางค่าขนม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องน้องฮันไว้ด้วยนะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ตรงนี้เลยนะครับผมจะขึ้นไว้นะพี่ๆถ้าสะดวก หรือว่าอยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนเราทั้งสองคนได้เลยนะครับ
ครับผม
โอเค let's go
Let's go ไป
ไป
จะ มีเรื่องอะไรบางอย่างนะถึงได้ มาหาผมนะครับพี่ๆครับ ท่านรออยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่ๆเห็นไหม
อยู่นู่นฝั่งนู้นเลย ไม่รู้ว่านะ
กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า
ชุดขาวๆนะพี่นะ
แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเห็นอยู่
ใช่ครับ
ท่านอยู่ไกลอยู่นะอยู่นู่นเลยตรงนู้น ค่อนข้างจะไกลเหมือนกัน
ท่านคิดว่า ท่านคิดว่าเขามีเรื่องอะไรท่านคิดว่าเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาเขาดู
ไป
นะครับพี่ ผมไม่รู้ว่า ท่านมีเรื่องอะไรนะครับถึงได้ หาผมถึงที่นะครับ เราไปถามพร้อมกันเลยนะ
ท่านอยู่นู่นนะครับฝั่งนู้น
เวลาตอนนี้ก็5 โมงนะใช่ไหมสล
ใช่ใช่5 โมงแล้ว
5 โมงแล้วนะครับพี่
เย็นมากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าท่าน ต้องการสื่อสารอะไรกับเรานะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นป่ะนะนู่นเลย
ผมซูมให้ดูนะนิดนึง
อยู่นู่นนะ
เนี่ยเห็นไหมพี่
ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะครับ
ลองตั้งกล้องแล้วก็ไปคุยกับท่านดูไหม
ได้นะ
แล้วก็เอ้ย เดี๋ยวชวนเขาเข้าบ้านก่อนไหมชวนเขาเข้าบ้านเดี๋ยวพี่ FC บอกว่าทำไมไม่
ได้
ชวนเขาเข้าบ้านนะประมาณ
ท่านลองชวนนะ เพราะว่า
ท่านครับเข้ามานั่งในบ้านก่อนไหมครับ
ท่าน เอาไม่ไปอ่ะ
ท่านเข้ามานั่งในบ้านก่อนไหมครับ
ท่านใส่หัวนะ ใส่หัวแสดงว่าท่านไม่อยากจะขึ้นไป
ท่านเข้ามานั่งในบ้านก่อนก็ได้นะเพราะว่ายุงมันเยอะ ทำไมอ่ะ เหมือนว่าเขาไม่อยากจะมานะพี่หลง
ท่านนิ่งเลยนะ
ท่านเข้ามานั่งคุยกันในบ้านก่อน
ชวน ขึ้นบ้านก็ไม่ไปนะ
อะไรนะ ทำไมอ่ะ เข้ามานั่งในบ้านก่อนดู
ไม่เป็นไร
ผมจะตั้งกล้องก่อนนะพี่ปั้น สักครู่นะพี่ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ
ผมจะตั้งกล้องเหมือนกันนะ
นี่ท่านมาตั้งนี้ก็ได้
เนี่ย ขอตั้งฝั่งนี้นะครับ บอกเลยว่าตั้งค่อนข้างจะยากนะ เพราะว่ามีแต่ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะ ไม่รู้จะตั้งได้ดีหรือเปล่านะ จะ ตั้งกล้องอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองดูนะเผื่อว่ามันจะอยู่นะ
ท่านเข้ามานั่งในบ้านก่อน
ต้องขออภัยด้วยนะครับตั้งกล้องสั่นนะเพราะว่าผมตั้งกล้องอยู่นะครับ พยายามตั้งให้มันได้นะไม่รู้จะได้หรือเปล่า ได้ละ ได้ละ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาท่านไหม
เข้าไปหาท่านกันดีกว่า ท่านมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ข้ามีของมาให้ เจ้ามีแฟนหรือยัง
ยังเลย ยังไม่มี ผมยังไม่มีแฟนเลย
สิ้นเดือนนี้ เองจะมีแฟน มีคนจะเข้ามาหาเอง
ใครจะเข้ามาหาผม นะ
หญิงสาวสวยงาม
แล้วถ้ามันไม่ใช่อย่างที่ท่านพูดอะนะ
จริง
ผมรู้แล้วว่าจริงอะแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่อย่างที่ท่านพูดอะ
สวยงามมานะ จะมอบสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง เองรับไว้ไหม
อะไรนะ
จะมอบสมบัติให้ ครึ่งหนึ่งเองรับไว้ไหม
ให้ผมทำไมอะ
แต่ข้าโกข้าจะให้เอง
ให้สมบัติกับผมใช่ไหม
เองรับไว้ไหม
ท่านมีลูกสาวไหมอะท่านเอาลูกสาวมาให้ผมดีกว่า
ข้าไม่มี ข้ายังไม่มีเมียเลย เมียข้าตายไปแล้ว
ทำไมถึงตาย เมียท่านเป็นอะไรถึงตาย เมียท่านเป็นอะไรถึงตาย นะ
แก่แล้วไง
แล้วทำไมท่านไม่หาใหม่ นะ
ข้ายังไม่เจอเนื้อคู่ของข้าเลย
นี่ท่านมาหาผมท่านมีเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ
ข้ามาบอกเอง
อืม
จะมีแฟนเร็วๆนี้
ท่านมีอะไรท่านมีอะไรอยากจะถามไหม เนี่ยบอกพี่สายลมว่าพี่สายลมจะมีแฟนตอนไหน ท่านถามดิ
เร็วๆนี้แหละ
เหรอ เดี๋ยวนี้ผมจะไม่แน่ใจเหรอ ไม่แน่ใจเหรอ
ก็ ต้องศึกษากัน ท่านมีอะไรให้ผมนะ
ถ้าเองมีแฟนเองเอานี่เอามาให้ข้าที่ตรงนี้นะ เอาแฟนเองมาไหว้ข้าด้วย
วันนี้ท่านอะไรมาหรือยัง
เห็นมาแล้ว
ท่านกินอะไรมา อืม ท่านกินอะไรมา
ข้ากินข้าว
นะ
ข้าก็กินข้าวสิ
อืม
ข้ากินกับข้าวโพด
ท่านชอบกินข้าวโพดใช่ไหม นะ
ก็มีแค่ข้าวโพดจะให้ข้ากินอะไร แล้วเองเห็นข้าได้ไง
ก็ผมอยู่ตรงบ้านไงผมสังเกตอยู่ตรงบ้านอ่ะ อืม
ท่านเดินทางมาลำบากไหม
ก็
ท่านน่าจะเดินทางมาไกลนะ แต่ว่าท่านเดินไวใช่ไหมเดินไวมากใช่ไหม ผมว่าขี่ไว
อืม ตอนแรกผมยังไม่มีแฟนนะ ท่านยัง ทำยัง
มีสิ
อืม ไม่อยาก
แล้วท่านจะมาอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ
สิ้นเดือน
เดือนเหรอ ท่านหิวไหม หิวข้าวป่ะ
ไม่หิว
หิวไม่มาท่านกินอะไรอ่ะ ทานมา
ข้าวโพด
ข้าวโพด ใส่ข้าวโพดใส่ข้าวอ่ะ
กล้วยด้วยกล้วย
กินแต่ของแบบว่าผลไม้อะไรแบบนี้นะผักผลไม้
อืม อืม
แต่ไม่กินเนื้อสัตว์
ไม่ชอบเนื้อสัตว์ใช่ไหมท่าน
ไม่กินเนื้อสัตว์กินแต่ผักผลไม้
ได้ไปลอยกระทงกันไหม
หลายท่านค่ะ ไปมาแล้วครับ
เจอเนื้อคู่ไหม
ไม่เคยเลยที่
แล้วเองเจอเนื้อคู่ไหม เองเจอเนื้อคู่ไหม เองไปลอยกระทงเองเจอเนื้อคู่ไหม
ท่านถามใคร
ถามเองอะ
ไม่มีเลย ไม่มีคู่ลอยกระทงเลยผมเลยไม่ลอยผมโยนกระทงทิ้งเลย
โอ้โห
ผมไม่มีคู่ลอยผมโยนกระทงทิ้งเลย
ลอยคนเดียวไง
อ๋อ
ผมแค่ลอยคนเดียว
คริสต์มาสนี้ เนื้อคู่จะมาหาเอง
สมบัติวันไหนท่าน
ไม่เดือนไหน25ป่ะ
25เดือนไหน
เดือนนี้ป่ะ
ใช่เหรอ
เดือนหน้าป่ะ ไม่ใช่เดือนนี้ก็เดือนหน้านะ
คริสต์มาสเหรอ
ไม่ใช่เดือนนี้ก็เดือนหน้า
คริสต์มาสนี่เดือนไหนพี่ ผมจำไม่ได้ละ
น่าจะเป็นวันที่25
มีคนจะเข้ามาหาเอง สองคน หมดปีนี้เองจะมี ผู้หญิงเข้ามาหาสองคนเองต้องเลือกให้ถูก
เขาบอกว่า ถ้าเราตกหลุมรักผู้หญิงสองคนในเวลาเดียวกันให้เราเลือกคนที่สองใช่ไหม
อืม
เพราะว่าถ้าเรารักคนแรกจริงอ่ะเราไม่ตกลงไปหลงรักคนที่สองหรอก
อืม
เขาบอกถ้า เขาบอกก็ผมได้ยินมาอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เขาบอกว่า ถ้าเราอ่ะตกหลุมรักผู้หญิงสองคนในเวลาเดียวกันให้เราเลือกคนที่สอง
อืม
เพราะว่าถ้าเรา เพราะว่าคนแรกถ้าเรารักจริงอ่ะเราคงไม่ไปตกหลุมรักคนที่สองหรอก
อืม
ท่านว่าจริงไหมล่ะ
ไม่รู้
กัดแดง
ท่านจะกลับเลย
ท่านจะกลับยังกลับได้ก็นะ
ท่านจะกลับแล้วกลับได้นะ
เพราะว่ายุงมันเยอะผมไม่เข้าไปนั่งในบ้านท่านก็ไม่ไปเลยยุงกัดผมหมดแล้วเนี่ย
ยุงเยอะนะตรงนี้ยุงเยอะ เราก็อยู่นิ่งๆ เฮ้ย หายไปแล้ว
หายไปแล้วนะพี่
หายไปแล้ว
เฮ้ยท่านหายไปไวมากเลย อ๋อ เหมือนว่าผมจะได้ของดีมาด้วยนะครับพี่
ยุงกัด ตอนนี้คือยุงกัดมาก
ตอนนี้คือยุงกัดมากพี่
ยุงเยอะมากเลย
อ๋อ อ๋อพี่ดูเหมือนว่าผมจะได้ของดีมาด้วยนะครับเห็นปะ เห็นไหมพี่ผมเหมือนผมได้ของดีมาด้วยโอ้ย
มาเดี๋ยวเชียร์พี่ๆได้เห็นชัดๆดีกว่า
เดี๋ยวให้พี่ได้เห็นกันชัดๆดีกว่า นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะพี่นะ แต่ว่าเหมือนของชิ้นเนี้ยเหมือนผมจะเคยได้เลยนะครับพี่
เนี่ย
อ๋อ พี่เห็นไหม ข้างหน้าเนี่ยเหมือนว่า จะมีรูปงูแล้วก็มีคนนั่งสมาธินะ ไม่ใช่คนนั่งสมาธิแบบมันเป็นคนทำอย่างเงี้ยพี่เห็นปะ พี่เห็นปะครับ นี่
เหมือนกับว่าฮันเคยได้ใช่ไหมแบบเนี้ย
ใช่เหมือนผมเคยได้มาเลยอะแต่ผมจำไม่ได้ละไม่รู้ว่านานหรือยังนะ
ต้องย้อนกลับไปดูที่คลิปอะ
ใช่พี่ๆต้องย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเคยได้นะของชิ้นเนี้ยแล้วก็ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนว่าจะเป็นเมืองด้วยนะพี่เห็นปะแล้วก็จะมียานล้อมรอบนะครับเนี่ย พี่ๆเห็นชัดไหมครับ กล้องโฟกัสไหมท่าน
โฟกัสอยู่
เนี่ยพี่เห็นไหมข้างหลังอาจจะเป็นเมืองนะแล้วก็เหมือนว่าจะมียัน ล้อมรอบด้วยนะครับส่วนข้างหน้าเฮ้ย นี่มันราหูอมจันทร์นี่นะ เนี่ยพี่
ใช่ไหมใช่ไหม
ราหูอมจันทร์แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะท่าน เหมือนว่า
เป็นท่านอะไรปะ
ประมาณนั้นแหละท่านผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จะมี มันจะมีงู แล้วก็มีราหูอมจันทร์แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเทพนะครับผม แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเหมือนจะเป็นมังกรเนี่ยนะพี่
อืม
แต่ผมดูไม่ชัดนะเพราะว่ามัน
อืม
เหรียญนะพี่ดู เหรียญมันเก่าจัดเลยอะพี่ดูดิ
อืม
นะเก่าจัดเลยนะครับ
นี่นะ
นี่พี่เห็นปะ
เก่ามากเหรียญนะ
เหรียญเก่าจัดเลยโฟกัสไม่ทันกล้องโฟกัสปะ
โฟกัส
โฟกัสใช่ไหม เห็นปะเหรียญเก่าจัดเลยนะครับ นี่ข้างหลังก็ดูดิเหมือนว่าจะโดนไหม้แล้วนะครับ แล้วก็
ใช่
ท่านเอามาให้ผมพี่ๆดูดิ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะครับ ผม เท่าที่ผมจำได้เหมือนผมเคยได้นะเหรียญไอ้เนี่ย มันมีผมที่บ้านมันมีที่บ้านผมอันหนึ่ง นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะพี่ๆ ตอนนี้นะท่านก็ได้กลับไปละยุงเยอะจัดเลยพี่ยุงกัดผม
ยุงเยอะมากเลยยุงกัดตลอด
ผมสั่งให้เขาไปนั่งที่บ้านเขาก็ไม่ไป นะครับ
ยุงเยอะมากเลย กัดเอากัดเอา
โอเค ใช่ โอเคพี่เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าดีกว่านะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมกด
เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า
Subscribe ให้เรากดไลค์ให้เรานะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ